สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับก่อนที่ผมจะไปหมักไก่เพื่อทอดตอนเย็นนะครับผมจะมา สอนสิ่งที่ผมชอบแนะนำบรรดาลูกศิษย์ หรือคนที่เล่นกีต้าร์ทุกคนนะครับให้พึงฝึกเอาไว้เพราะว่ามันมีประโยชน์มาก นั่นก็คือการที่เราฝึกลูกใดๆลูกหนึ่งหรือ lick ที่เราเปิดดูในอินเทอร์เน็ตนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นลูกที่นะครับลูกนี้ มีทั้งหมดกี่โน้ตครับ1 2 3 4 5 6ทีนี้พอมี6โน้ตเนี่ยโดยส่วนใหญ่ จะฝึกลูกนี้ที่6พยางค์กันถูกไหมฮะสมมติผมเปิดที่75นะครับ เนี่ยจะตกที่ตัวแรกนะครับ ทีนี้ถ้าจะเอาให้ครบเนี่ย ในเพลงที่เราจะเล่นเนี่ยบางทีบีทมันไม่ได้อยู่แค่75นะครับบางทีมันเร็วหรือช้าเราจะต้องสามารถเล่นลูกเดียวกันลูกนี้เนี่ยให้ได้ทุกสัดส่วนนะครับอย่างเช่นณความเร็ว75เนี่ยผมจะแบ่งเป็นการเล่น4ระดับเบสิกก่อน3ระดับก่อนก็คือ2 3 4นะครับหรือว่าจะแบ่ง6พยางค์ด้วยก็ได้นะครับ สมมุติ2พยางค์นะครับ เราก็จะแบ่ง1ติ๊ก2ตัวนะครับดูนะฮะ ประมาณนี้ครับที่ลองแบ่งเป็น3ตัวนะครับ4 6ทีนี้เราสามารถที่จะเอาลูก6พยางค์ตัวนี้มาเล่น5พยางค์ลูก6โน้ตเมื่อกี้เนี่ยมาเล่น5พยางค์ได้ไหมคือเล่นได้ทุกสัดส่วนนั่นแหละครับ แต่ว่ามันจะสับสนนิดนึงเพราะว่ามันจะเศษแบบค่อนข้างเยอะนะครับ ดูนะฮะ มันจะตก accent ไปมาหลายนิ้วทำให้เราอาจจะงงได้นะครับแต่ว่าทีนี้ถ้าเราฝึกดีๆเนี่ยมันจะจำ feel ของการเล่น ลูกเนี้ยเราจะแค่นึกว่าเอ้ยอยากเล่นที่ความเร็วประมาณไหนคือ feel ในการเล่นมันจะต่างกันไปเลยนะครับถ้าเราแบบ แม่นพวกเรื่องของพยางค์เพราะว่าตอนที่ผมสอนมาเนี่ย การเล่นพยางค์เนี่ยถ้าเราไม่ชัวร์จริงๆเนี่ยมันจะค่อนข้างกิน สมองอะก็คือแบบว่า มันจะเกิดโอกาสที่เราจะลังเลหรือรวนได้ง่ายมากนะครับเพราะถ้าเราแม่นพยางค์มากๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ เอาเวลาไปคิดเรื่องเมโลดี้ ได้ง่ายนะครับได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกพยายามจะเป็นอัตโนมัติจะเหมือนเราท่องสูตรคูณได้คล่องทั้ง12แม่ทีนี้พอท่องสูตรคูณคล่องแล้วเราก็จะสามารถที่จะไป แก้โจทย์ปัญหาต่างๆได้นะครับดนตรีก็เหมือนกันถ้าเราคล่องเรื่องจังหวะ เราก็จะสามารถที่จะ นำเอาสเกลหรือเทคนิคต่างๆเนี่ย มาคิดเป็นเมโลดี้ในหัวพร้อมที่จะเล่นออกมาได้ทันท่วงทีเพราะถ้าเรายังไม่คล่องสเกลไม่คล่องจังหวะเนี่ยสมองจะคิด สัดส่วนค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันใช้การคิดแบบเรียลไทม์นะครับผมยังไงก็ลองนำเอาแนวคิดของผมไปฝึกดูนะครับแล้วอย่าลืมฝึกให้สนุกนะครับผมสวัสดีครับ